สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ทำมาเพื่อคุณครับ วันนี้จะมา Reaction Mission Impossible The Final Reckoning ครับ เป็น Part ทู ต่อจาก Dead Reckoning ภาคก่อนคือภาคที่ เจ็ด นะครับ ส่วนภาคนี้เป็นภาคที่ แปด ของ แฟรนไชส์ Mission Impossible เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงตัวอย่างน่าสนใจมากแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับ โอเครู้สึกว่า
Our lives are not defined by any
ภาพสวยนะ ภาคนี้รู้สึกว่าภาพงานภาพสวยมากเลย
Are the sum of our choices.
อันนี้คืออะไรอ่ะเมื่อกี้
Everything you are,
ภาคแรกก็มามีด
has come to this.
กุญแจ
When the need for certainty is absolute, and the odds are deemed impossible, the mission falls to him. Should he choose to accept?
ยังยังอยู่กันครบอยู่นะ
You count millions more.
งานภาพสวยจริงๆภาคนี้
Every living soul
ดูดูมันดูไม่แบบ
This is irresponsibility.
ไม่แบบตั้งใจประดิษฐ์ภาพเกินไปมันดูเอองานภาพคมสวยอ่ะ
That's the
อันนี้วิ่งทุกภาคอยู่แล้ว
isn't it? You refuse to sacrifice the ones you hold close. You've always been on the right side, brother.
เกาะเครื่องบิน
I have no regret.
นี่ตีนกระต่าย
Neither should you.
อาวุธที่ไม่มีใครรู้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่ จะมาได้รู้คำตอบภาคนี้หรือเปล่า
I need you to trust me.
เชื่อใจฉันอีกครั้ง
One last time.
สุดท้ายละ Mission Impossible ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ โอเคโอเค ดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ Reaction ตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่เราดูไปพร้อมๆกัน Mission Impossible The Final Reckoning อ่า Part ทู ที่ต่อจากอ่า Mission Impossible Dead Reckoning อ่าแล้วก็เป็นภาคที่ แปด ของแฟรนไชส์นี้ด้วยแล้ว ด้วยความที่ภาคก่อนมันเป็นเอ่อเนื้อเรื่องแรกที่มีการแยกเป็น สอง part ความรู้สึกที่ได้จากการดูครั้งก่อนน่ะผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันมันเป็นหนังที่ยังค้างคาแล้วก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรที่มันมันสนุกหรือน่าจดจำอะไรเลย ตอนที่ดูภาคภาคเจ็ดจบ มันกลับกลายทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าหนังเอ่อ ตระกูล Mission Impossible มันจะอยู่ในช่วงขาลงแล้ว แล้วป๋าแกก็แก่มากแล้วด้วยนั่นแหละ แต่ก็ ด้วยความที่ที่มันเป็นหนังที่มีมาหลายๆภาค ก็เลยรู้สึกว่า มุกต่างๆในการที่จะเอามาใส่ไว้ในความเป็นปฏิบัติการที่เป็นไปไม่ได้แอคชั่นเสี่ยงตายต่างๆ มันเริ่มจะตันแล้วมันไปจนสุดทางแล้วจากภาคก่อน แล้วแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้ จดจำด้วยนะว่าว่าภาคก่อนมันมีเนื้อเรื่องยังไง แล้วก็มาดูในภาคเนี้ย ภาคเนี้ยกลับรู้สึกว่าพอเราจำจำเนื้อเรื่องภาคก่อนไม่ได้ การดูตัวอย่างของภาคเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนอีกภาคหนึ่งที่แยกออกมาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาคก่อน เพราะ อันนี้คือเหตุผลที่ผมผมจำเนื้อเรื่องภาคก่อนไม่ได้ด้วยนะ แล้วก็ก็กลายเป็นว่ารู้สึกว่าเฮ้ยภาคนี้มันน่าดูว่ะ เออน่าน่าดูขึ้น โดยโดยโดยรวมแล้วผมชอบงานภาพของภาคนี้มากๆ ที่เท่าที่เห็นในตัวอย่างภาพงานภาพสวยเลยดูดูเรียวขึ้นเยอะมันไม่ ไม่เหมือนกันแบบเหมือนทำภาพ ทำสีภาพมากเกินไปทำภาพให้มันพยายามสวยมากเกินไปมุมภาพพยายามที่จะทำให้มันดูดีมากเกินไป อันนี้มันเหมือนกับมุมภาพต่างๆ กับสีของภาพมันพยายามที่จะเรียวอยู่ในพื้นฐานของความเป็นธรรมดาเหมือนเหมือนหนังย้อนไปในยุคแรกๆของ Mission Impossible ภาค พวกภาคหนึ่ง ภาคสามอ่าน่าจะคล้ายๆภาคสามนะประมาณนั้นมันจะจะเป็นงานภาพที่ที่ดู ดูไม่หวือหวาแต่ แต่ดูน่าน่าตื่นเต้นน่าน่าติดตาม โดยเฉพาะงานเอ่องานเนื้อเรื่องในภาคเนี้ยดูเป็น ดูมันมีความ เป็น Mission Impossible มากขึ้นกว่าภาค ภาคก่อนเสียอีก อย่างที่ผมเคยบอกไว้เมื่อกี้ว่าเอ่อ Mission Impossible ทำมาหลายภาคแล้วหรือว่าจะเป็นช่วงขาลงช่วงจุดตันของ ของ Mission Impossible ตอนมาถึงภาคที่เจ็ดก็ มันก็มันก็เลยแอบคิดไปถึงเอ่อ Fast and Furious ที่ทำมาได้ดูดีมากตั้งแต่ช่วงต้นๆ ภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม แล้วมา สี่ ห้า ที่เริ่มที่จะดึงแฟรนไชส์กลับมาอยู่ในกรอบที่เป็นหนังระดับบล็อกบัสเตอร์อีกครั้งหนึ่ง จนจนมาถึง เอ่อสี่ ห้า แล้วใช่ไหมพอมาถึง หก เจ็ด หก เจ็ด นี้ผมคิดว่า เอ่อ Fast and Furious เป็น Fast and Furious ที่อยู่ในจุด peak สุดแล้วเป็นจุดที่ที่ที่อยู่ในจุดที่ดีที่สุดของ Fast แล้วพอมันเข้า แปด แปด เนี่ยเริ่มเริ่มโอเวอร์ไปละขึ้นอวกาศด้วยหรือเปล่าไม่น่าแปดหรือเก้าไม่รู้ขึ้นอวกาศอะไรพวกนี้มันจะดูดูเป็นงานที่มันไม่ใช่งานที่มนุษย์ธรรมดาหรือว่างาน งานที่มันดู real แล้วมันก็เลยรู้สึกไม่สนุกแล้วใส่ความโอเวอร์อะไรมากจนเกินไปแบบรู้แหละว่ามันเป็นหนังที่แบบค่อยๆขยับสเกลความ ความมันความโอเวอร์เข้าไปแต่พอมันมันเกินจริงแล้วมันกลายเป็นว่า Fast and Furious คือ คือไม่สนุกไม่ไม่ไม่สนุกแล้วในภาคที่เริ่มตั้งแต่ภาคแปดพอเก้าขึ้นมาเนี่ยเก้าพอฮาน กลับมามีชีวิตอีกทีหนึ่งนี่ผมไม่ซื้อเลยกับ Fast and Furious พอมา ภาคที่สิบจบเลยครับ อืมคิดจะเอาใครเข้ามาคิดจะเขียนบทยังไงจะใส่อะไรยังไงก็ได้แล้วแถมยังเล่นเป็น part หนึ่ง part สองอีก ก็เลยยิ่งยิ่งยิ่งทำให้มันมันมัน ภาคต่อจาก Fast X อ่ะก็คือผมไม่ได้รอไม่ได้อยากจะติดตามดูเลยนะก็แค่ถ้ามาก็ดูให้มันจบๆผ่านๆไปแต่กับเอ่อ Mission Impossible ผมรู้สึกว่า ด้วยความที่ที่ภาคก่อนอ่ะ เอ่อ โชคดีที่ Mission Impossible มันมันมันยอดเยี่ยมมาจนถึงจนถึงภาคที่หกเลยก็ยังมีความ ความ ความแอคชั่นที่ที่ยอดเยี่ยมอยู่แต่พอมาภาคที่เจ็ดภาคก่อนมันดันเล่นแบ่งแบ่งเป็นสอง part แล้วก็เนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเป็นเหมือนการปูเรื่องจาก part หนึ่งเพื่อที่จะไป climax part ที่สองมากกว่า มันก็เลยไม่ไม่ได้สนุกอะไรมากมาย part หนึ่งมันก็ยังมีเล่นกับความเป็นตัวร้ายของภาคเก่าๆอยู่พอมาดู part ที่สองเอ่อ The Final Reckoning เนี่ยก็สนุกตรงที่เราได้เห็นอะไรเก่าๆตั้งแต่ภาคแรกเอ่อมีด มีดตัวนั้นจากภาคหนึ่งที่ที่ลืมไว้ตรงนั้นมันน่าจะมีผลต่อ คนที่เสียงานเสียการเพราะ เพราะทำผิดพลาดโดนข้อมูล คนที่เฝ้าเฝ้าห้องข้อมูลห้องนั้นนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรแต่คนนั้นน่าจะมีผลกระทบกับ กับตัวละครนั้นซึ่งซึ่งเราก็เห็นอยู่ในตัวอย่างนี้เหมือนกันน่าจะมีส่วนสำคัญที่จะกลับมา ทำให้อีธานฮันต์รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งที่สุดมันยังทิ้งความผิดพลาดไว้รายทางในแต่ละภาคอยู่อย่างอ่า ตีนกระต่ายนี่ผมชอบมากมันไม่เคลียร์มาตั้งแต่ภาคสามแล้วว่าตีนกระต่ายคืออะไรแล้วแล้วมัน มันมันมันดีตรงที่มันไม่เคลียร์ในตอนนั้นไงครับคือคือเราสงสัยแล้วมันก็ยังติดอยู่ในในหัวเรามาตลอดว่าเฮ้ยไอตีนกระต่ายผมเชื่อว่าทุกคนจำตีนกระต่ายได้ผมเชื่อเชื่อเหลือเกินว่าแล้วก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรและภาคนี้ ตีนกระต่ายน่าจะสำคัญมากๆเลยก็ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ เอาทุกๆอย่างที่ผ่านมาใน ภาคเก่าน่าจะเป็นการรวมความผิดพลาดของอีธานฮันที่ทิ้งไว้ในรายทาง แล้วเอามา ขมวดรวมในอยู่ในภาคที่แปดนี้ อ่าโดยรวมแล้วภาคนี้ผมว่าน่าดูนะ เอ่อโดยบรรยากาศโดยโดยโดยความเป็นเป็นเป็น มันไม่มีแอคชั่นเยอะเท่าที่ดูเมื่อกี้แอคชั่นมันไม่เยอะมันน่าจะเป็นเพราะอีธานฮันทอมครูซแก่ๆมากแล้วแหละไม่เยอะแต่ก็คงจะมาเน้นที่เนื้อเรื่องก็น่าจะกลับมาสู่พื้นฐานความ ความลุ้นระทึกการสืบสวนสอบสวนที่ที่สนุกมากขึ้นภาค ภาคนี้ตอนแรกที่ผมยังไม่ได้ดูตัวอย่างอ่ะ ผมผมรู้สึกว่าไม่ได้อยากดูนะไม่ได้อยากติดตาม Mission Impossible แล้วแต่แต่พอดูตัวอย่างเออมันสนุกเว้ยทุกอย่างน่าจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วแต่ มันก็น่าจะเป็นการหาทางลง ช่วงท้ายๆของบทอีธานฮันต์ของ ป๋าทอมครูซแกแล้วล่ะ เพราะว่าได้ข่าวว่าแกมองตัวตายตัวแทนไว้บ้างแล้ว เกล็นพอเวล จาก จาก Top Gun Maverick แล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่เขาเล่นตอนนี้เกล็นพอเวลก็เป็นนักแสดงที่กำลังมาแรงเลยกำลังฮอตเลย แล้วก็ผมดูหน่วยก้านแล้วมัน มันก็เหมาะนะ ทั้งหน้าตาทั้ง รูปร่างทั้งความดัง ทั้งฝีมือทุกอย่างมีครบอยู่แล้วที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทนของอีธานฮันต์ใน Mission Impossible ก่อนหน้านี้ ป๋าทอมแกก็พยายามหาทางลงแล้วล่ะหาพยายามที่จะจะหาตัวแทนมาแล้ว โดยที่ตอนนั้นถ้าถ้าจำได้ภาคสี่กับ สี่กับห้ามั้งสี่กับภาคสี่กับภาคห้าที่มีเจเรมี่เรนเนอร์ฮอคอายเนี่ยก็ จะมาร่วมเล่นอยู่แล้วก็มี character ที่เป็นสายลับ ที่มีฝีมือดีอยู่เหมือนกัน แต่ รู้สึกกระแสมันก็ไม่ไม่ได้มานะ เพราะว่า เจเรมี่เรนเนอร์ก็เคยไป บอนใช่ไหมไปไปเล่นเรื่องบอนเจสันบอร์นเออเรื่องเจสันบอร์นนะครับ ก็คือเจเรมี่เคยจะไป สานต่อ แฟรนไชส์นั้นแล้ว แต่ก็ แต่เสียดายภาคที่เจเรมี่มาเล่นนั้นก็คือก็ก็ไม่ได้ มีกระแสตอบรับที่ดีหรือน่าสนใจ จนมา ทอมครูซเอามาไว้ใน Mission Impossible ภาค สี่ ห้า แล้ววาง character ให้เป็นสายลับที่มีฝีมือดีด้วย ก็น่าสนใจอยู่แต่ บารมีก็ยังยังยัง ยังยังเรียกร้องความสนใจความน่าดูได้ได้ได้ไม่เท่ากับทอมครูซในตอนนั้นตอนภาค สี่ ห้า หก มาทอมครูซก็ยังโอเคอยู่ แต่ตอนนี้ผมว่า ในจุดเนี้ยถึงจุดที่ทอมครูซต้องหาทางลงที่สวยๆแล้วล่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันช้ำเหมือนกับ Fast and Furious เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่จะมาเน่าในไม่ช้านี่ก็คาดไว้ว่ามันน่าจะมันคงจะเป็นอย่างนั้น ป๋าทอมก็คงจะจะจะคงไม่อยากเน่าเหมือนกับ ไม่ทำให้แฟรนไชส์ที่ดีที่สุดของตัวเองมันเน่าเหมือนกับ วินดีเซลที่ตอนนี้วินดีเซลก็หาทางออกไปสู่การเป็นริดดิกแล้วไปหาแฟรนไชส์ ที่สร้างชื่อให้กับตัวเองอันใหม่แล้ว ส่วนป๋าทอมเกลนโพเวลผมคิดว่าเกลนโพเวลเนี่ย เหมาะสมที่สุดที่จะเป็น คนสืบต่อ ปฏิบัติการ Mission Impossible ของทอมครูซของอีธานฮันก็ รอดูกันนะครับ ภาคที่ แปด Mission Impossible The Final Reckoning อ่าฉายวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คดูก่อนว่าอ่ายี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็ น่าดูน่าดูน่าดูติดตามดูยังไงก็ดูขอร้องอย่างเดียวขอให้ป๋ามีทางลงสวยๆ อย่าเน่าเหมือนกับ Fast and Furious เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าวินดีเซลนะ แต่ เขาพาไป Fast ไปล่มจริงๆอ่ะ Fast ถอดสมองดูก็สนุกแหละครับโอเค เราก็ยังมีความหวังของวินดีเซลอยู่ที่ริดดิกอยู่ริดดิก อ่าอันนี้พูดวันนี้พูดถึง Mission Impossible ก็ขอบคุณมากที่ ดูรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการดูหนัง ดูภาพยนตร์นะครับความรู้สึกในการดูหนังเป็นปัจเจกชน ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดชอบไม่ชอบ เราเห็นต่างกันได้ คุยกันเพื่อความสนุกเพื่ออรรถรสในการดูหนังชมหนังครับคุณผู้ชม ถึงตรงนี้แล้วผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผม
I need you to trust me. One last time.